บอลเดี่ยวตัวเดียวเน้นๆทางช่องน้าวิษณุไม่ขี้จุแน่นอน สนใจแนวทางบอลฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง แล้วจะเจอกับผมแบบนี้ทุกวัน ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนเลย ผลประกอบการนะครับบอลเดี่ยวตัวเดียวเน้นๆของเราทางหน้าช่อง YouTube เป็นไปตามที่เราวิเคราะห์นะฮะบอลราคาไหลนะครับแบบนี้นะครับ เมื่อคืนก็ กินเต็มไปนะฮะแล้วกดให้กับแมนซิตี้ไป rate ราคา สามจุดสองห้า นะครับสามลูกควบสามลูกครึ่งเลยนะ ได้เข้าไปดูนะครับเมื่อคืนตัวหลักๆนะครับของแมนซิตี้นะต้องบอกว่าเควินเดอบรอยน์เขาได้กลับมาลงสนามให้กับแมนซิตี้แล้วครับ ตัวสำคัญในแดนกลางได้กลับมาแล้วนะฮะก็ต้องบอกว่าทำให้ทีมในพรีเมียร์ลีกแต่ละทีมก็ต้องหนาวๆกันไปแล้วครับหลังจากนี้ถ้าเจอกับแมนซิตี้ ดูจากผลงานเมื่อคืนนะครับก็ซัดไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับทำให้บินนี้เรากินเต็มไปนะผลสเต็ปของเรานะก็น่าเสียดายนะครับไปอีกวันหนึ่งนะสเต็ปสี่ของเราตายไปแค่หนึ่งตัวนะครับก็เป็นบาซ่านะฮะช่วงหลังนี้บาซ่านะครับไม่ผ่านราคาไม่กินราคาในแคปมาตั้ง สี่ห้า เกมนะผมผมว่านะครับตั้งแต่เล่นมาเนี่ยมาครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยบอลเดี่ยวตัวเดียวเน้นๆของเราที่เราจะให้กับทางหน้าช่อง YouTube ในค่ำคืนนี้ดีกว่านะฮะวันนี้นะครับคืนวันจันทร์ที่แปดมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะ ยังอยู่ในบอลถ้วยนะครับบอลถ้วย เอฟ เอ ครับคู่นี้น่าจะเป็นคู่สุดท้ายของรอบนี้แล้วนะครับเป็นทางด้านผีแดงแมนยูนะครับออกไปเยือนวีแกนแอตแลนติกนะฮะ คู่นี้ทำการเตะกันเวลาตีสามสิบห้านะครับค่อนข้างจะดึกหน่อยนะฮะ เลทราคาเปิดให้แมนยูต่อไปถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เลยนะครับไปอัปเดตผลงานตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันสักหน่อยนะครับทีมเยือนตอนนี้นะผีแดงแมนยูอยู่อันดับแปดของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนวีแกนแอตแลนติกนะครับอยู่อันดับสิบแปดของแชมเปี้ยนชิพนะฮะแล้วก็คู่นี้นะครับผลงานการเจอกัน head to head สิบครั้งหลังสุดนะครับชัดเจนนะครับเป็นทางด้านแมนยูนะฮะที่เก็บชัยจากวีแกนไปถึงเก้าครั้งเลยนะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับให้กับวีแกนเกมที่แพ้นะครับให้กับวีแกนนะครับต้องย้อนไปถึงปี สองพันสิบสอง นู่นเลยนะฮะ วันนั้นแมนยูออกไปเยือนนะครับแพ้ให้วีแกนไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วเกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับก็ต้องย้อนไปถึงปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ เป็นแมนยูนะครับเปิดบ้านเอาชนะวีแกนไปอยู่ที่สี่ประตูต่อศูนย์นะครับเรทราคาวันนั้นต่อไปสองลูกเลยนะฮะ ข้ามกำแพงแบบสบายๆเลยนะครับแล้วผลงานจากสิบเกมนี้นะครับอัตราการกินราคาในแคปก็กินไปถึงเก้าครั้งเลยนะเสียให้วีแกนไปแค่หนึ่งเกมนะครับแล้วสิบเกมนี้นะครับจบสูงไปหกจบต่ำสี่นะครับอัตราการกินราคานี่ครับข้ามกำแพงในเรท หนึ่งจุดสองห้า นี้นะครับวีแกนนะครับยังไม่เคยเจอราคานี้นะครับแฮนดิแคปย้อนหลังเป็นทางด้านแมนยูนะครับที่เจอราคานี้มาห้าครั้งนะครับข้ามกำแพงไปสามเสียไปสองเกม ไปดูราคาแฮนดิแคปราคาบอลก่อนเตะกันสักหน่อยนะครับราคาเปิดมาตอนนี้นะฮะราคาเหมือนจะไหลขึ้นไปสองลูกแล้วนะครับแต่ค่าน้ำ ขึ้นเหมือนกันนะถ้าไหลมาสองลูกแล้วค่าน้ำอยู่ประมาณนี้นะครับค่อนข้างที่จะไม่น่าสนใจเท่าไหร่เลยนะกับแมนยู แต่ดูเหมือนว่าจะไหลลงกลับไปอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เหมือนเดิมนะครับ เพนราคาแบบนี้นะครับ คนแห่ไปเล่นวีแกนเยอะแน่นอนนะครับ ราคาต้องไหลกลับลงมานะ ให้เรากลับไปเล่นแมนยูนะครับ แต่ต้องดูค่าน้ำด้วยนะฮะ ค่าน้ำไหลกลับมาแล้วอยู่ ศูนย์จุดเก้า ไม่เกิน ศูนย์จุดเก้าห้า นี้ต้องบอกว่าเล่นแมนยูได้นะ วันนี้นะครับ นะวิษณุนะครับ ถ้าจะเลือกหนึ่งตัวที่จะมาทำกำไรในค่ำคืนนี้นะ ณ ตอนนี้นะครับ กับเรทราคานี้ยังชอบแมนยูอยู่นะ ดูจากสถิติ หลายๆอย่างนะครับ เช่นการเจอกันนะครับ ห้า นัด สิบ นัดหลังสุดนี้นะครับ เป็นแมนยูที่ทำกำไรจากวีแกนไปหมดเลยนะ ณ ตอนนี้ยังชอบแมนยูนะครับ แล้วเรทราคาสุดท้ายยังไงก่อนบอลเตะนะครับ ขอเข้าไปเช็คราคาดูอีกทีค่าน้ำสวยๆนะครับ ส่งเข้าไปให้ในไลน์กลุ่มนะ เรามีกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ เป็นกลุ่ม วี ไอ พี เป็นกลุ่มฟรีด้วยนะฮะ แอดไลน์กันได้เข้ามาที่น้ำดีหนึ่งหกแปดนะฮะ เรามีทั้งบอลสดบอลสเต็ปแล้วก็บอลเต็งนะครับ รวมไว้ท่านในกลุ่มนี้แล้วนะฮะ เจอเจอกันได้นะครับผม ราคาค่าน้ำราคาบอลดูอีกทีนะครับ เผื่อมันไหลขึ้นไหลลงยังไง ไปติดตามกันได้นะครับ ในกลุ่มของเรา มีทั้งบอลสดบอลสเต็ปบอลเต็งรวมไว้ให้ท่านในกลุ่มนี้แล้วนะครับ
We can rise up, you take me higher. Our souls on fire. I love how you hurt. We can rise up.